สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทัชริยาราชศรี รหัสนิสิต ห้าสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่ง กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร คณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำรูปพาโนรามาโดยใช้โปรแกรม PanoramaStudio สอง นะคะ เริ่มแรกกด Create Single Row Panorama แล้วไปที่ไฟล์ Import Image เลือกรูปที่ต้องการจะทำ ต่อไปกด Parameter เพื่อกำหนดจุดกึ่งกลาง แล้วไปที่ Align แล้วก็เลือกอันที่สอง ต่อไปกด Render เพื่อตัดภาพที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะคะ แล้วตรวจดูรูปภาพโดยการเลือกเลื่อนข้างบน แล้วก็ทำการ Save As Image เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปพาโนรามาที่สวยงาม ขอบคุณค่ะ